ฮัลโหล สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa นะคะ ส้มซ่าได้อะไรมาเอ่ย มะกอกเขียวนะคะ เนี่ยโลละร้อยแปดสิบนะคะ หลายวันด้วยก่อนปีใหม่เนาะ ซังซ่าจะ ได้กินแล้วค่ะ ซังซ่าจะทำเหมือนตามสูตรในคลิปเลย มะกอกเขียว เอออะไร มะค้อเขียวนะคะ เขาบอกว่า ปอก ปอก คือ เอ่อ ดูคลิปที่ว่าเขาทำนะคะ เขาจะกินเลยไม่ได้นะ เขาจะแข็ง แข็งแล้วก็ฝาด มีรสฝาดมากเลยนะคะ ต้องปอกน้ำ ปอก ต้องปอกก่อนแล้วก็ไปแช่ อุ้ย เนี่ย อย่างน้อยๆยังไม่ได้กินได้เห็นก็ดีค่ะ เห็นแต่ในคลิปเขา ซังซ่าได้แล้ว นี่ดีใจค่ะ เขาบอกว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง นะคะ รีวิวมะค้อเขียวนะคะ นี่ เดี๋ยวซังซ่าจะให้ลูกน้องปอกให้นะคะ เขาว่าปอกอย่างเงี้ยใส่ถุงมือนะคะ ปอกแล้วก็ เอาไปเนี่ยเห็นไหมคะ ใส่ถุงมือนะคะ ปอกก่อนนะคะ เนี่ย ปอกก่อนนะคะ เดี๋ยวซังซ่าจะรีวิวการกินการวิธีทำด้วย อันนี้แค่ปอกก่อนนะคะ ปอกอันนี้ออกนะคะ เดี๋ยวซังซ่าจะต้มน้ำร้อน พอน้ำร้อนเย็นได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอามือจุ่มลงได้อะ ก็เทอันนี้กับเกลือหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แช่น้ำเกลือไว้เห็นในคลิปนะ แช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะ น้ำต้มอ่ะให้อุ่นนะคะ จะจะแบบว่าเอามือแหย่ลงประมาณสองข้อมือได้อ่ะค่ะ แล้วเราก็มา มาเท มาเทใส่ไอ้มะกอกที่เรา ปอกแล้วล้างดีๆอะค่ะ แล้วก็ใส่ผ้าอบไว้ประมาณคืนหนึ่ง นั่นคือขั้นตอนที่จะทานได้นะคะ บ่ายข้าวเหนียว เพราะว่าอย่างเงี้ย ซังซ่าเห็นในคลิปแล้วค่ะ เขารีวิวทาน ซังซ่าก็เลยมีความฝันว่าสักครั้งหนึ่งซังซ่าก็อยากทานนะคะ ก็เลยสั่งเนี่ยค่ะ ปอกให้หมดนะคะ เดี๋ยวซังซ่าจะพามาทำวิธี วิธีอ่า ไปใช้ลูกน้องค่ะ ปอก อันนี้คือทำคลิปให้ดูนะคะ พอปอกเสร็จ เอาไปแช่น้ำเกลือ เอาไป เอา เอาไปคล้ายๆกับแช่น้ำเกลือไว้ในปุก แล้ว
ซื้อมาบ่เฮ็ดเองซื้อมาหาแจก
อ่าแล้วทีนี้ไปใช้ในกระปุกในอบอะค่ะ แช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่ง อ่า มะกอกเขียวหนึ่งกิโลเท่านี้นะคะ ใส่เกลือ แช่เกลือช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทด้วยน้ำอุ่น น้ำอุ่นที่ต้ม ต้มแล้วไม่ใช่เดือดพล่านๆเลยนะคะ ต้องดูว่าน้ำอะอุ่นนะคะ อุ่น อย่าให้ร้อนเดือดมากอะค่ะ ให้อุ่นแบบมือจิ้มลงสักข้อหนึ่งสองข้อแล้วถกขึ้นได้อะค่ะ เขาบอกนะวิธีอะวิธีทำให้อร่อยอะค่ะ แต่ somsa จะทำตามสูตรในคลิปนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวให้ให้ให้ลูกน้องปอกให้ก่อนนะคะ อันดับแรก อันนี้เห็นไหมถ้าปอกมันก็ไม่ได้ยากนะคะ ง่ายๆ อืม